รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตีสิบเดย์ครับ
และขอต้อนรับด้วยนะครับน้องๆจากวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีครับ สวัสดีครับ
ปุ๋ยรู้จักคำว่าราชรถมาเกยไหม
โอ้รู้จักสิครับราชรถมาเกยก็หมายถึงโชคลาภที่มาถึงเราโดยที่ไม่ได้คาดฝันนะฮะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องขนขวายอะไรก็ได้มา
ยิ่งกว่าไม่ได้คาดฝันอีกนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าไม่ต้องฝันเลย
อืม
ไม่ได้ฝันด้วยซ้ำไปราชรถจะไปเกยให้กับท่านผู้ชมทันทีที่ใช้แฮปปี้โทรศัพท์แบบเติมเงินจาก dtac ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้แฮปปี้ราชรถมาเกยแจกรถเบนซ์9คัน9สัปดาห์
โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดา
ครับคันนี้หรือเปล่าฮะ CLA 180โอ้โห
CLA คันนี้ครับสวยงามมาก
สวยมากเลยครับสวยมากอยากได้
โอ้โหฟรีทุกอย่างด้วยนะฮะภาษีของรางวัลก็ไม่ต้องเสีย
<laughs> ครับ อ้อเยี่ยมมากครับ
แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง
อืม
ยังไม่หมดครับแถมค่าน้ำมันรถ1
ครับมีครับ
ปีเต็ม
โอ้โห สุดยอดมีแถมค่าน้ำมันรถให้ด้วยโอ้โหชอบชอบ
นี่ ทั้งปี
ครับ
ทั้งปีครับ
โอ้โหทั้งปีเลย
ใช้ฟรีทั้งปีครับไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะฮะ
ครับ โอ้ เรียกได้ว่านี่มันคือราชรถมาเกยของจริงเลยนะครับเนี่ยวันนี้นี่ถ้าเกิดนั่งรถเมล์อยู่ดีๆนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมขับรถเบนซ์กลับบ้านโอ้โหแค่นี้
ครับ ครับ
happy สุดๆแล้ว
แค่นี้ก็
ครับ
happy และผมฮะท่านผู้ชมจะเป็นผู้โทรไปบอกข่าวดีนี้
ครับ
กับผู้โชคดีที่ใช้แฮปปี้ด้วยตัวผมเองครับ
โอ้
หลังจากนั้นราชรถแฮปปี้ก็จะไปเกยถึงหน้าประตูบ้านของคุณทันที
โอ้ทันทีหมายความว่าโทรเสร็จปุ๊บวางสายปั๊บโทรรถมาอยู่หน้าบ้านปุ๊บ
ไม่ขอเวลาหน่อยนี่
<laughs>
ไม่ได้ทันทีขนาดนั้น
อ๋อเหรอครับ
ทันทีหมายความว่าหลังจากนี้ก็โอเคฮะ
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแล้ว
ขอเวลาเลยเดินทางหน่อยมันทั่วประเทศนะ
อ๋อแจกทั่วประเทศใครก็ได้นะที่เป็นผู้โชคดี
ถ้าคนอยู่แม่สายโทรปุ๊บไปได้ยังไงแล้ว
<laughs> ขอเวลาตีรถไปหาหน่อย
นะขอเวลาหน่อยนะฮะ
นะครับ ครับ
และก็ต้องติดตามดูตีสิบเดย์ทุกวันเสาร์นะฮะ
ครับ
ว่าราชรถจะไปเกยหน้าบ้านท่านได้อย่างไรด้วยวิธีไหนบ้าง
น่าสนใจมากต้องทำไงครับต้องทำยังไงครับขอดูรายละเอียดหน่อย
น่าสนใจไหม เข้าไปดูรายละเอียดแคมเปญแฮปปี้ราชรถมาเกยได้ที่
โอ้
เว็บไซต์ของ dtac ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะนี่ใช่ไหมฮะ
นี่แหละนี่แหละหน้านี้แหละครับเข้าไปดูเลยนะครับ
โอ้ รายละเอียดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
ง่ายๆง่ายๆนะฮะ
โอ้โห โอ้ถ้าเกิดผมเป็นผู้โชคดีเนี่ยไม่ต้องโทรบอกผมก็ได้นะครับใช้กระซิบหูข้างหูเบาๆผมก็ happy แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเปลืองค่าโทรศัพท์
เอาละ
ครับ
ไม่แน่อาจจะเป็นปุ้ยก็ได้
ฮะ
ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าอาจจะเป็นท่านผู้ชมเองก็ได้
เดี๋ยวผม ครับ
ใครจะรู้นะครับว่าวันใดวันหนึ่งราชรถอาจจะมาเกยท่านผู้ชมทันทีครับจาก
ครับ
Happy dtac ครับโอเคครับ
ครับผม